ความอิจฉาริษยา มันเป็นเหมือนไฟนรก ที่คอยแผดเผาใจ ผู้ที่อิจฉาริษยาอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเวลาที่เห็นคนอื่นเขาได้ดี แทนที่จะพลอยยินดีปรีดา แต่กลับคับอกคับใจ จนอกแทบจะแตกตาย ความอิจฉาริษยาในใจของมนุษย์นี่ มันก็เป็นเหมือนไฟนรกบนดินดีๆ นี่เอง มันจะคอยแผดเผาใจอยู่ตลอดเวลา ความอิจฉาริษยา ไม่เคยทำให้ชีวิตของใครดีขึ้น ดูตัวอย่างในหนังในละคร แม้ว่าตัวร้าย จะพยายามทำร้ายนางเอก ซึ่งเป็นคนดีมากแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายแล้ว ก็ต้องแพ้ภัยต่อคุณงามความดี ทุกรายไป ท่านว่า กฎแห่งกรรมเที่ยงแท้เสมอ จะชิงดีชิงเด่นกันไปทำไม